สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ GowithNont ร้านเด็ดต้องลองนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กันที่มาดามแซบนะครับ พุทธมณฑลสาย ห้า นะฮะ ซึ่งร้านนี้นะครับก็มีเมนูหลากหลายมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม อันนี้คือเจ้าของร้านนะฮะ นะครับสำหรับเมนูที่เราสั่งมาจะมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวทุกคนไปชมพร้อมกันเลยครับ
ร้านมาดามแซ่บส้มตำปูม้าพุทธมณฑลสาย ห้า ตั้งอยู่ที่ถนนพุทธมณฑลสาย ห้า อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมนะครับ เราสังเกตได้นะครับ โดยจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบริษัทอมร เป็นร้านอาหารไทยอาหารอีสาน รวมทั้งมีเมนูซีฟู้ดที่มีรสแซ่บหลากหลายเมนู อีกทั้งยังทำสดและสะอาด บรรยากาศภายในร้านนะครับ เป็นเหมือนสวนนั่งสบายๆฟังเพลงชิลๆ ร้านนี้นะครับ เปิดบริการตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาของทุกวัน ทุกคนสามารถติดต่อมาได้ในเบอร์ที่ผมขึ้นให้เลยนะครับ
อันนี้คือจิ้มจุ่มนะครับ
จิ้มจุ่มหมูนะคะ มีปลาหมึก มีตับ มีเนื้อหมู แล้วก็ไข่
อ่า ต่อไปครับ
นี้มีลวก
นี่คือลาบครับ
อันนี้ลาบกุ้ง
ลาบกุ้งนะครับ
ลาบกุ้งสุกนะคะ
อ่า ต่อไปครับ
อันนี้น้ำตกหมู
ตกคอหมูย่างนะครับ
ก็
อ่า แล้วก็อันนี้คือ
ตำทะเล
ตำทะเลนะครับ โห น่ากินมากเลยครับ
ทางนี้เรียกว่าอะไร เป็น
เป็นไรจ๊ะ คือ
นี่เมนูไส้ย่าง
ไส้ย่างนะครับ ไส้อ่อนย่างนะครับ โอเค
นี่ ฉับ
โอเค
หรือว่าหอยหอยนางรมทรงเครื่องครับ
หอยนางรม
นางรม
ไปไหนไม่พ้นไอ้หอยนางรมเลยนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านมาดามแซ่บนะคะ
ชิมเลย
อาจจะมาชิมให้ดูนะคะ
รสชาติเป็นไงครับ เยี่ยม โอ้ สุดยอด รสชาติเป็นไงบ้างครับ สุดยอด
เราหล่อและรวยมาก
ไอ้นะ นานไหมนะ
หล่อและรวยมาก
โอ้โห เอาไปเลยครับ ชุดใหญ่ชุดหนึ่งครับ
เพิ่มเลย
<laughs>
อันนี้ไม่ได้ขาย
ตอนนี้ทุกคนกำลังอิ่มอร่อยนะครับ กับเมนูนะครับที่สั่งมานะครับ ก็สังเกตได้จาก การกินคลีนนะครับ ดูครับ ยังไงครับวันนี้ ร้านเด็ดต้องลองวันนี้ต้องมาลองไหมครับ
ต้องมาลอง
อ่าต้องมาลองนะครับ เป็นร้านมาดามแซบนะครับ อยู่ที่พุทธมณฑลสายห้านะครับผมก็ จะอ่า
ไม่ไกลจากกรุงเทพ
มาจากไม่ไกลจากกรุงเทพก็มาในอ่าถนนพุทธมณฑลสายห้านะครับ เข้ามาแล้วก็กลับรถนิดหน่อยนะครับ ผมก็เจอร้านแล้วนะครับ อยู่ติดถนนเลยนะครับ
ต้มต้ม
เดี๋ยวให้น้องปลาไปชิมเมนูต่อไปนะครับ
ยุงต้มยุง
ไส้อ่อน
ไส้อ่อนทอดกระเทียม
ของชอบ
อันนี้นะครับก็คือสแกน ลงทะเบียน โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะเราก็กินกันอิ่มเรียบร้อยนะครับสำหรับร้านนี้นะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ ร้านมาดามแซ่บ เอ่อปูม้านะครับ ถนนพุทธมณฑลสายห้านะครับ ก็เมนูก็มีหลากหลายนะครับ ก็ให้ทุกคนได้เลือกสรรนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ ห่อ ห่อกลับบ้านด้วยนะครับผมอ่าก็คือเราสั่งมาเยอะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องเราด้วยนะคะ
แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย
ไม่ได้เท่าน้ำหนัก